ສະບາຍດີໝົດທຸกคนที่กำลังติดตามมาส้มซอง My Mokoun เนาะสำหรับในคลิปนี้กับโบมีอย่างหลายทุกคนในตอนนี้ก็เป็นเวลายามแลงตอนนี้กุนได้มายืนอยู่ที่ สวนเนาะเป็นสวน กาแฟเดี๋ยวในมือนี้กุนจะพา ทัวร์สวนนี่หรือว่าตะลุยซอกหาสินค้าที่ถูกที่สุดในประเทศเวียดนาม และกับ เป็นสินค้าที่แบบว่าแพงที่สุดในต่างประเทศนั่นก็คือประเทศญี่ปุ่นนั่นเองทุกคนแล้วก็อีกสินค้าหลายๆอย่างที่ไปแพงอยู่ในต่างประเทศเนาะทั้งๆที่มันอยู่พี่แบบว่าเป็นเรื่องที่ตลกนะทั้งๆที่แบบเขา เอามาเป็นแบบเศษขี้เหงื่อหรือว่าแบบทิ่มซะทิ่มซะเฮาบ่เห็นบ่ฮู้จักคุณค่ามันเลยหั่นนะแต่ว่ามันกลับกลายแบบเป็นสินค้าที่มีราคาสูง อยู่ต่างประเทศมาเทียบใส่อยู่ประเทศเฮา เฮาบ่จำเป็นต้องซื้อด้วยเงินเฮาเพียงแต่ขอก็ได้หั่นนะทุกคนตอนนี้คุณจะพาไป เบิ่งกันเลยเนาะทุกคนเนาะไปลุย เอาโอเคทุกคนตอนนี้คุณก็ได้มาฮอด สินค้าอันดับแรกอันดับที่หนึ่งที่คุณจะนำเสนอทุกคนในมื้อนี้นั่นเองเนาะนั่นก็จะแม่น นี่เลยทุกคน นี่จะแม่นต้นกล้วยเนาะ ปัจจุบันเขาก็เอิ้นต้นกล้วยก็ต้นกล้วยก็ธรรมดาทั่วไป แต่ว่า มันบ่สามารถขายเป็นราคาได้นะทุกคนนั่นนี่นะ คุณจะขอเว้าว่าภายในประเทศเวียดนามก่อนเนาะ สำหรับภายในประเทศเวียดนามนี่ ตองกล้วยนี่เนาะทุกคนเนาะ เอามาเพื่อว่ามา มก หรือว่ามาห่อคือสิ่งของต่างๆคือกับคนอยู่ผู้อยู่ดอยหันเขามักจะใส่ตองกล้วยเพื่อห่อผักบอห่อนอว่าสันซาละก็ นำไปขายสำหรับอยู่ในตัวเมืองก็ จะเอามาห่อเวลามีเทศกาล ห่อข้าวต้มห่อมันอย่างนี้แล้วก็มีมกอาหารการกินสุกเนาะมันใส่คุณประโยชน์เพียงแต่สำนีทุกคนเนาะสำหรับตองกล้วยนี่เนาะใบตองนี่นะ อยู่ต่างประเทศหัน เขาจะซื้อแพงเนาะเขาจะซื้อแพง เขาได้วางขายอยู่ที่เว็บไซต์ดังของประเทศญี่ปุ่นจะเป็นเว็บไซต์นี่เนาะ อันนี้นี่จะถืออยู่ราคาประมาณ 2.280 เยน ถือเงินดงหันประมาณ 500,000 ดงทุกคน ฟังบ่ผิดเนาะ 500,000 ดง สำหรับใบตองก้านเดียวเด้บ่แม่นรวมทั้งหมดเลย สำหรับใบตองตัดมาแล้วก็ก้านเดียวสิได้นี่เด้ ຖືກຢູ່ 500,000 ດົງທຸກຄົນ ແລ້ວກໍມັນໄດ້ສ້າງຄວາມແປກປະຫຼາດໃຈໃຫ້ແກ່ທຸກคนเนาะที่แบบว่าได้เข้าเบิงอยู่แบบ เว็บที่มีการวางสินค้าซื้อขายซื้อดังอย่างจะนี่นะได้เข้าไปเบิงไปเห็นนั่น มันแบบ เอ๊ะมันหยังว่าทั้งที่อยู่บ้านอยู่เมืองเฮานี่เนาะ เฮาก็เอามาซับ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 แล้วก็เกลือเป็ดเกลือไก่ ตัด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 ทิ่มแห้งแล้วก็จูดทิ่ม มันก็เพียงแต่ส่ำนี้นะสำหรับอัน คุณประโยชน์ของตองนี่เนาะก็มีแต่หนึ่งมีแต่ มกส่ำนี้ซื่อแต่มันไปงึดอยู่บ่อนว่ามันไปเป็นราคาอยู่ต่างประเทศเนาะอันนี้เนาะแล้วก็หลังจากนี้ บ่เพียงแต่ตองมันเนาะบ่เพียงแต่ใบตองเดี๋ยวยังอันลำต้นมันก็ยังเป็นราคาอีกเดี๋ยวจะพาไปหูจักเกี่ยวกับลำต้นมันเนาะ สำหรับลำต้นมันนี่ก็จะเป็นราคาที่สูงอีกเนาะ สำหรับลำต้นนี่ เราจะตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนออกมาประมาณคืบหนึ่ง ประมาณ10 หา 20 เซน ประมาณ10 หา 20 เซนนี่ ถูกอยู่เงินญี่ปุ่นอยู่เว็บไซต์ชื่อดังของญี่ปุ่นหั่นเนาะ Amazon Japan หั่น เขาเจ้าจะวางขายหั่นในราคาที่ 1.400 ทุกคน เยนเทียบใส่เงินดงแล้วจะแม่น 300,000 ดงทุกคน 300,000 ดงเนาะฟังบ่ผิด 300,000 ดง สำหรับมันตัดเป็นท่อนเป็นท่อนซ้ำ10 เซนหรือ20 เซนนี่เด้ทุกคนมันบ่แม่นแบบว่าเป็นลำแบบนี้เด้ แต่ว่า กลับกันหั่นเนาะสำหรับอยู่ประเทศเวียดนามหั่น เขาเจ้าเอามาใส่มัน เป็นเพียงแต่แบบมาซอยๆๆต้มให้หมู มาฟักๆๆๆให้เป็ดให้ไก่ให้ห่านให้ไก่งวงอะไรทำไมกินหั่นนะ แล้วก็คันคนเฮาจะกินกับเป็นหยวกกล้วยปลาหยวกกล้วยปลาในมันหั่นเฮาจะปาดออกมาแล้วก็มาเฮ็ดอ้อเฮ็ดแกงกินสามารถกินได้เนาะ แต่อยู่พี่เนี่ยมันบ่เป็นราคาทุกคนมันสามารถขอกันได้สบายๆเขาเจ้าบ่นิยมขายกันเนาะสำหรับอันนี้เนาะแต่ว่า สำหรับใบตองแท้อยู่ในเว็บไซต์อัน ชื่อดังของเวียดนามก็ขายคือกัน ใบตองใบหนึ่งนี่ราคาสูงสุดหั่น 10,000 ดงหา 15,000 ดงแล้วถูกสุดหั่น 4,000 หา 5,000 ดงแต่สำหรับอยู่ขอบเขตนอกแบบนี้บ่สามารถขายได้เนาะจะเป็นอยู่ภายในตัวเมืองฮานอย เป็นนครหลวงของเวียดนามเขาเจ้าจึงจะเป็นราคาแต่สำหรับอยู่บอนคุณอยู่นี่มันก็ยังเป็นแขวงที่น้อยอยู่เป็นเขตนอกอยู่ยังบ่ทันเก็บเป็นราคาได้อยู่ลาวก็เช่นกันทุกคน สำหรับ ต้นกล้วยหรือว่าหยวกกล้วยนี่มันมีคุณประโยชน์หลายเนาะทุกคนเนาะแล้วก็เขาเจ้าจะ ย้อนหยังต่างประเทศเขาจึงซื้อแพงหั่นย้อนว่าต่างประเทศเขาเจ้าหั่น เอานำไปมีโรงงานเนาะผลิต อันต้นกล้วยนี่นะเอาน้ำยางมันแล้วก็เอาเส้นด้ายมันนี่เอาน้ำยางแล้วเอาเส้นด้ายมันนี่มา เฮ็ดมาผลิตเนาะเฮ็ดเป็นใยแล้วก็เฮ็ดเป็นไหมออกมาเป็นเสือกฟางออกมาหั่นนะ เขาเจ้าจึงว่าซื้อแพงหั่นนะ แล้วเพราะฉะนั้นเนาะ สำหรับในมื้อนี้หั่นก็ มันได้เฮ็ดให้เฮารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อ้อมตัวเฮานี่ล้วนแล้วแต่แบบ มันมีคุณประโยชน์หลายแล้วก็ อยากให้ทุกคนหั่นร่วมแรงร่วมใจแล้วก็เห็นคุณค่าความอุดมสมบูรณ์ของประเทศตัวเอง อย่างเช่นอยู่ลาวบ่แบบนี้หั่นนะมันอุดมสมบูรณ์หลายทุกคนโดยที่แบบ ทั้งๆที่อยู่ต่างประเทศนั่นเขาเจ้าต้องใส่เงินซื้อเป็นราคา หลายๆแบบสูงหั่นนะแต่อยู่เฮาหั่นบ่จำเป็นต้องซื้อนะแล้วเฮ็ดจะได้มันจึงจะแบบรักษาหรือว่าแบบอนุรักษ์ความอุดมสมบูรณ์แบบนี้ไว้หั่นนะมันก็แบบว่าเป็นการ ปลุกจิตสำนึกแล้วก็ในคลิปนี้คุณก็ได้มาเว้าให้ทุกคนได้รู้จักเกี่ยวกับคุณประโยชน์ของต้นกล้วยหั่นเองเนาะเพราะว่า มัน เป็นในตอนนี้มันอาจจะบ่มีราคาแล้วก็มันเป็นสิ่งที่บ่ค่อยมีคุณค่าแล้วก็หลายคนบ่ค่อยเห็นค่านะคุณก็เลยพามาฮู้จักไว้ก่อนในอนาคตต่อหน้าหั่น เชื่อโลด ว่าหาซื้อได้ยากโอเคทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้คุณก็จะขอจบเพียงเท่านี้ เนื่องจากว่า ฟ้ามันได้มืดค่ำลงแล้วเนาะเราบ่สามารถดำเนินการต่อไปได้อีกในการนำเสนอของเราในมื้อนี้ก็ จะได้แต่ประเภทเดียวเนาะนั่นก็คือ ต้นกล้วยนั่นเองเอาไว้สำหรับคลิปหน้าแล้วคุณจึงจะมาย้อนกลับมาถ่ายอีกเทื่อนึงเนาะจะมาแนะนำ หรือว่านำเสนอสินค้าเกี่ยวกับ แบบนี้อีกเทื่อนึงเป็นได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณเนาะสำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เพราะมันได้มืดค่ำลงละบาย